เอาละ เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟอาหารกันดีกว่า สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราต้องใส่อาหารก่อนนะ ลืมใส่เมนูไปเลย โอเค ก็จะมีเฟรนช์ฟรายกับ ไก่ ชิคเก้นบริดของเรา อืม มันอ่านว่าไงก็ไม่รู้นะ อันนี้รู้สึกว่าจะไหม้ด้วยนิดนึง สามจุดเก้า ดูดิ ดูดี โอเค เปิดร้านดีกว่า แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำสำรองไว้อีก นิดหน่อย เพื่อให้มัน เออ เสิร์ฟทัน ก็จะมีอันนี้ทำสำรองอย่างละจานไปเลย เสียสร้างมัน ไอช่างมัน มาสร้างมันอะไรนะ
อืม
อันนี้อร่อยไหมเจ๊ กินซะอร่อยเลย ก็อันนี้จะสังเกตได้ว่าผมอยู่วันที่แปดแล้ว แล้วก็เวลอยู่เวลหก ก็คือผมเล่นแล้วอัด อัดไว้แล้วแหละ แต่มัน ก็เกิด อุบัติเหตุบางอย่างขึ้นนะ ก็เลยได้มาต่อกันตรงนี้ ก็ไม่ได้ต่อจากจุดเดิมมานะ
อืม
ไม่เป็นไรหรอก อันนี้เขารอคิดตังค์ อ่า เดี๋ยวเรารอกลับด้านอันนี้ก่อน ชึบ โอเค เรียบร้อย เก็บจานด้วย หืม อ๋อ นึกว่ามันไม่เพิ่ม อันนี้อิ่มยังครับ คิดตังค์ครับ Easter egg อีกแล้วครับ โอ้โห เยอะไปไหมเนี่ย เฮ้ย ไก่ เป็นไฟปิดด้วย
อืม
พริก ทำไมไม่ย่างวะนะ อันนี้เฟรนช์ฟรายเรา เท่าไหร่วะเนี่ย โอเค ดีที่ไม่ ไม่เยอะ แล้วก็เก็บจานครับ เก็บจานให้เรียบร้อย เก็บ Easter egg ด้วย โห มีเต็มร้านแล้วเนี่ย เยอะมาก จานก็เหมือนจะไม่ว่างนะ <laughs> รู้สึก จานเรายังไม่ได้ล้างเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไอ้นี่ก่อน ทำเมนูก่อน เซา แล้วก็อันนี้ที่ตกอยู่ นะ ทำเสร็จหนึ่งเมนู เก็บ เอ้ย ไปดึงออกมาทำไมล่ะ เอาจานไปวางไว้ตรงนู้น แล้วก็นี่วางไว้ตรงนี้ โอเค อันนี้ก็กินเสร็จแล้ว เก็บเงินด้วย คิดตังครับ คิดตัง เก็บจานก็ไม่ได้ล้าง อันนี้ร้านก็ไม่ได้ปัดกวาดเช็ดถูอีก โอ้ อะไรหมดอะเมื่อกี้เสียง มันมีอะไรสักอย่างหมด เฟรนช์ฟรายเหรอ ว่าอะไรก็ไม่รู้ แต่เรา อันนี้ก่อน เอ้า ซอสหมด โอ้โห เออ นี่ไง เฟรนช์ฟรายหมดจริงด้วย สองจุดแปด อันนี้เหลือหนึ่งจาน อันนี้ก็เก็บนะ เก็บไป ทิ้งด้วย อันนี้ก็เก็บ อุ้ยจะเวลเจ็ดแล้ว เราจะได้จ้างพนักงานแล้วว่ะ เราจะได้มีผู้ช่วยสักทีนะ หมดหรือยัง ไอ้นั้น เฮ้ย หมดแล้ว เติมครับ เติม อ่า อย่างละสองจาน นี่แหละ ต้องประมาณนี้ถึงจะทัน ทันลูกค้า ถึงจะมีพอทุกคนนะนะ ตอนนี้เราก็ ติดล้างล้างจานแล้วก็เก็บเก็บไปก่อน ถ้าเราทำสามอย่างนี้ โอ้ตายเลย กว่าจะมานั่งล้างจงล้างจาน เดี๋ยวต้องมีคนช่วยก่อนถึงจะทำได้ อันนี้คนก็เข้ามาเรื่อยๆอยู่ก็ถือว่าโอเค โอเคกับการทำ อุ้ยเลเวลเจ็ด โคตรสุดยอด ผมบอกเลย โคตรเยี่ยมยุดอะ
อืม
หมดหรือยังครับ มีคนมาเพิ่มไหมครับ ของเนี่ยยังเหลือนะครับ อืม มีไหม อันนี้เดินเข้าร้านเราหรือเปล่า เข้าไหมครับ เข้าหรือเปล่า เอ้า จบวันซะแล้ว ไม่เป็นไร ที่เราทำไว้ก็ นั่นแหละมันต้องทิ้งอ่ะ เนี่ย แต่ นิดหน่อย ไป ทิ้งกันเถอะ ลงอะไรล้างจงล้างจานแล้วก็ ปิดร้าน วันนี้เราก็มาจนถึงเวลเจ็ดว่ะ เอาเรื่องจัด อีกสามเลเวลก็เลเวลสิบแล้วก็จ้างคนได้ละ ล้างจานแป๊บ ถ้าเราทำไว้วันนี้อ่ะ เออ แต่มันจะเย็นนะสิ แลกกับการที่มันเย็นอ่ะ แต่เราก็จะได้ไม่ต้องซื้อน้ำมันไอ้นี่หลายรอบไง ไม่รู้ว่าดาวมันจะเยอะหรือเปล่า แต่ที่เยอะนี่คือ Easter egg เยอะมาก ดูดิ มันไม่ใช่ Easter egg แล้วนะ ถ้าจะเยอะขนาดนี้ เพราะว่าเราทำไว้ ทำไว้เลยก็ได้ อืม มันจะได้ไม่เปลืองน้ำมันไง กับไฟด้วย เดี๋ยวเรา ทำก่อนหนึ่งจาน อันนี้ก็ทอดซะ อันนี้ทอด ชึบชึบชึบ เปิดไฟ อ่า แล้วก็อันนี้กลับด้าน แล้วก็เตรียมจานครับ เมนูที่หนึ่ง และเมนูที่สอง สำหรับวันพรุ่งนี้ ทำไว้เลย จะได้ไม่ต้องนี่ทีหลัง วิ่งไปวิ่งมา มันแบบเสียเวลามาก เดี๋ยวไฟหมดอีก เออ เดี๋ยวทำไมเราไม่ย่างไอ้นี่วะ อันนี้ปิด บีบเข้าไป ปิดไว้ อันนี้ก็บีบเข้าไป ปิดไว้แล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น ช่องฟิซซี่ ฟิซซิ่งส์ เอ่อ ตัวนี้ก็ได้ ซ้อนๆกันหน่อย ไม่เป็นไรหรอก ไป ปิดร้านกันดีกว่า back to home เลย โอเค นอนสำหรับวันนี้ ตื่นเช้ามา กลับไปลุยงานกันต่อ ดูเหมือนว่าเราจะ unlock สูตรใหม่ unlock ไปเลย แล้วก็เอาอันเก่า ถึงจะ unlock สูตรใหม่ แต่เราก็จะทำอันเก่าอยู่ดี เพราะว่ามันดาวมันเยอะแล้ว เงินมัน มันเงินมันขึ้นไวดีนะ ยังไม่เน่าใช่ไหมเอ้ย แต่แค่มันเย็นไปหน่อย สามจุดเก้า ก็ สามจุดเก้า ดาวอยู่ดีวะ เออ งั้นเราก็ทำไว้เลย จะได้ไม่ ไม่เปลือง จะได้ไม่เสียเวลา ไม่ ไม่เปลืองอันนี้ด้วย Sunflower Oil แล้วก็ไฟ เดี๋ยวเราจะไปซื้อไก่ไอ้นี่มาอีก มาเพิ่มมาตุนไว้ โปเตโต้ก็มีอยู่ น่าจะพอ เดี๋ยวเราจุดไฟก่อน อ่า ชาโคอันนี้ ชาโค ทีลงไปเลย แล้วก็เป็นฟืน
อืม
เดี๋ยวเราจะย่างไก่ก่อน นะครับ ไก่อันนี้ ไก่เมื่อคืน เอา แล้วไก่ผมบินไปตรงนู้นได้ไงวะ แล้วก็นี่ด้วย โอเค จากนั้นก็เป็น โปเตโต้ โปเตโต้ เดี๋ยวรอกลับด้านก่อน ชึบ กลับด้านไหม เออ ชึบ แล้วก็ใส่เข้าไป เอ้า ทำไมมึงชอบวางอย่างนี้วะ วางดีๆไม่เป็นนะ อันนี้ก็ไหม้หรือไหม้ซะงั้น อันนี้ล่ะ อันนี้ยังไม่ไหม้ แต่อันนี้รู้สึกจะไหม้นิดนึง อืม พริกเขียวไหม้ ทำไมพริกเขียวมันไหม้ก่อนวะ ลงพร้อมกันไม่ใช่เลย อันนี้ก็ย่าง โอเค ไม่ใช่ย่างดีทอด Sunflower Oil ใส่เข้าไป เดี๋ยวเราไปซื้อไก่เพิ่มแป๊บหนึ่ง เฮ้ย มันทันไหมวะ ไม่รู้ น่าจะทันอยู่แหละ วิ่ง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  ซื้อ ชึบ อย่างรวดเร็ว ซื้อไก่เพิ่ม ฮึบ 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 เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน ปิดไฟ อ๋อ ยังไม่สุก โอเค ทันอยู่ อันนี้ลูกค้า เออ รอแป๊บหนึ่ง รอนึงนะครับ ปิดไฟก่อน โอเค ไปครับ ไปครับ เก็บตังค์ครับ คิดตังค์ครับ สามคนแรก ลูกค้าไม่ค่อยจะเข้านะเนี่ย รู้สึก รู้สึกเหมือนคนไม่ค่อยเข้าเลย อันนี้ก็เก็บดีๆก่อน เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันไม่ฟีด ตายเลย อันนี้สอง สอง สองอย่าง อ่า แล้วก็เป็น สองจาน
อืม
เดี๋ยวเรารอฟลิปก่อน จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ยาก อันนี้ก็เอาจานมา เซา ฟลิป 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 เออ สวยงาม ซอสกับ chili pepper แล้วก็มีเฟรนช์ฟรายกับพริก อันนี้จะสุกแล้ว เดี๋ยวเรารอเอาออกก่อน อันนี้สุก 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 อันนี้ก็สุกเหมือนกัน ว่าแต่อันไหนหมดเอ่ย โอเค อันนี้หมดพอดี เก็บไปเลย เฟรนช์ฟรายยังไม่หมดนะ เสียงอะไรบักวะ เสียงอะไรบักก็ไม่รู้ โอเค เรียบร้อย มีคนมาซื้อเฟรนช์ฟราย เฟรนช์ฟรายเราน่าจะมีอยู่ อันนี้ทำเพิ่ม
อืม
แหม ทรมานตัวเองจริงเลย เล่นเกมทำอาหารตอนกลางคืนเนี่ย เฟรนช์ฟรายหมดหรือยัง ฮึบหมดพอดีเติมครับ อ่า แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นสำรอง สำรองเอาไว้สำหรับพรุ่งนี้ ปิดก่อน แล้วก็เฟรนช์ฟรายด้วย เฟรนช์ฟรายอีกเยอะเลย no plate เอ้า จานหมด เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ล้างแป๊บ ล้างแป๊บ แป๊บนึง แป๊บนึง อันนี้ก่อน โอเค สำรองครับสำรอง
อืม
สำรองเอาไว้ เจ็ดจะแปดแล้ว นิดเดียวก็เวลแปด อันนี้พริก เอา นี่ยังไม่สุก แต่นี่สุกแล้ว โอเค อันนี้อ่ะ ทำไมไม่ขึ้น เออ ฮึบ เรียบร้อย สองชุด สำหรับพรุ่งนี้ เราจะได้ไม่ต้อง ไอ้นี่ เราจะได้เติมได้ทันท่วงที ไม่ต้องรอ เราก็แค่รอเก็บตังค์แล้วก็ทำไว้สำหรับวันหลัง เรียบร้อย นี่ด้วย ชึบ เอ้า คนยังเข้าร้านเรื่อยๆว่ะ ว่าสวยงามนะเนี่ย โอเค แล้วก็ล้างจานด้วย จาน จานไม่มีแล้ว ล้างจานก่อน เฮ้ย อีกนิดเดียวยังไม่ก้าวอีกเหรอ
อืม
ควรก้าวได้แล้วหรือเปล่า อันนี้เราต้องหั่นประมาณสี่ชิ้นนะเฟรนช์ฟรายอ่ะ ปึ๊บ นี่ไง สี่ชิ้นพอดี ชวบ ชวบ day is over นั่นไง หมดวันละ แล้วเราก็เวลแปด เอาว่า อีกสองเวล ก็คือวันละเวลเลย สองวัน สองวันเนี่ย ว้าว แป๊บเดียว ไม่เป็นไรหรอก นี่เราก็จะทอดเฟรนช์ฟรายกันก่อน วางดีๆก่อน เออ เราจะจัดเฟรนช์ฟรายใส่เข้าไปเต็มเลย อันนี้ก็ใส่อย่างนี้ อันนี้ก็ใส่อย่างนี้ เฮ้ย เตะไอ้นี่กระเด็นเฉย จัดดีๆ เออ จะได้ไม่เปลือง อย่างนี้ ทอดเลย แล้วก็มาจัดจานอันนี้ก่อน พริกเขียว พริกแดง แล้วก็รอเฟรนช์ฟราย แล้วก็อีกจานหนึ่ง เนื้อ พริกเขียว และพริกแดง และรอเฟรนช์ฟราย แล้วก็อันนี้อีก อันนี้คือเป็นเฟรนช์ฟรายสอง ปิดไฟ เอาเฟรนช์ฟรายออกมา ชึบหนึ่ง อ่า ชึบสอง ตรงนี้ด้วย สาม และสี่ เป็นไง หนึ่ง สอง สาม อ่า นี้ด้วย ข้ามวัน เมนูอาหารข้ามวัน มันก็ได้เหมือนเดิมแหละ แค่เย็นหน่อยนิด นิดนึง แต่ถ้าเป็นร้านจริงๆเนี่ยไม่ดีนะทำเงี้ย <laughs> ถ้าจริงๆเนี่ยคือไม่ดีนะ เราควรแบบ ร้อนๆเลยอ่ะ ถึงจะอร่อย นะ ทำตุนไปแบบนี้ไม่ได้ ไม่ใช่เค้ก โอ้โห ไปดีกว่า กลับบ้านครับ วาร์ปเลย back to home และนอนครับ ไอ้เวลสี่ เวลห้าเลยวะ เฟรนช์ฟรายเรา สุดจัดไหมล่ะ ขาขายไปสิบเอ็ดจานเลยวันนี้ สุดยอดมาก เจ๋งมากครับ เก่งมาก ทำไม เดี๋ยวเราจะเอาใหม่ มาวันนี้ เมนูเก่า เมนูเก่าเล่าใหม่ อุ้ย โทษ อ่า จะมี เอ้ย หยิบมาแค่พริก หยิบมาเป็นจานสิ เฮ้ย โอเค ก็จะ เอ้า ลืมเอาจานออก จานออกก่อน เออ เดี๋ยวเราไปยืนล้างจานละทีเนี้ย ล้างจานกันมันมือแน่ สามจุดสี่ ดาว อะไรวะเนี่ย ทำไมมันน้อยลงอะ อันนี้อะ สองจุดเก้า เย็นไง มันเย็นไง ยอมดาวลดลงหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง เพราะเราจะได้มี มีเวลาในการทำอย่างอื่น อย่างเช่น ปัดกวาดเช็ดถู และล้างจาน เป็นต้น อันนี้เก็บไว้ก่อน แล้วก็ล้างจานกันยาวไป จานเนี่ยมันหายไปไหนเยอะแยะวะ ใครกินจานไปด้วยไหมเนี่ย ฮะ จานไปไหนหมด
Mm.
เจ๊ เจ๊กินจานไปด้วยไหมเนี่ยฮะ อันนี้เก็บขวดก่อน แล้วก็ทำความสะอาดด้วย เอาเวล เอา อี พี แล้วก็คิดตังค์ อ่า คิดตังค์ คิดตังค์ เก็บจาน อันนี้คิดตังค์ ชึบ แล้วเก็บจาน นี่ มันถึงจะรวดเร็วไง คนก็จะได้มีที่นั่ง แล้วก็จะได้เข้าร้านกันอย่างต่อเนื่อง เป็นไงล่ะ แผนการอันยับยลและแนบเนียน นี่เฟรนช์ฟรายจะหมด อันไหนหมดเราก็เติมครับ เรามีสต็อก เป็นไงล่ะ เติมได้ทันท่วงที สองจุดเก้า แจ๋วเปล่า แจ๋วไหมครับ แจ๋วไหม เมื่อเรามีพนักงานล้างจาน เราจะสบายกว่านี้นะ เอาจริง ทำอาหารแบบร้อนๆเลยอะ แบบร้อนๆให้กินเลยอะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา เอาเจแกเฟียวจัดใส่แว่นเลย โอเค ชึบ
Mm.
แล้วพอมันคนหมดเนี่ย เราจะไปยืนทำอาหารกัน ทำอาหารกันยาวๆเลย สองจาน เอ๊ะ หรือว่าจะรอทำเมนูใหม่ เอ๊ะ ทำเมนูใหม่ก็ได้นะ ลองดูนิดหน่อยก็น่าจะไม่เสียหายอะไรหรอก อย่างเช่นอันนี้ต้องใช้เป็น เอ่อ เอาเชด ต้องปั่นนะเนี่ย ขยำขยำให้มันเป็นน้ำอะ ต้องซื้อน้ำด้วย water แล้วก็ tomato slice แปดชิ้น โอ้ my god ไม่ทำอะ อันเดิมนี่แหละ ดีแล้ว โอเค อันนี้กินเสร็จแล้ว อ่า เก็บจานครับ ตรงนี้ กินเสร็จเหมือนกัน อืม คนเข้าร้านอย่างต่อเนื่อง ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แล้วเราก็ต้องไปซื้อวัตถุดิบมาใหม่ด้วย ในการทำอาหาร ให้พรุ่งนี้
Mm.
ให้พรุ่งนี้เรามีกับข้าวอะไรหมด ไก่หมด ไก่หมด แต่มันจะหมดวันแล้วดิ ไม่ต้อง ไม่ต้องทำก็ได้มั้ง เรามีอันเก่า มันจะบูดหรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือนกันแฮะ เดี๋ยวเราไปซื้อไก่ก่อน ไก่อันนี้สองชิ้น อ่า แล้วก็โปเต อ้าว กล่องหลุด โอ้โห หันมาสงสัยมันชนประตู ชนประตูตกแน่แน่ อันนี้โฮม อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวเอาให้ เดี๋ยวให้ เผื่อมันบูดนะ จะได้ไม่อันนี้ด้วย ไม่บูดด้วย อันนี้คิดตัง แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย
Mm.
เวลเก้า เรียบร้อย เวลเก้า เป็นเรียบร้อย ลูกค้าเข้าร้านมีคนเดียว หมดแล้วมั้งวันนี้ น่าจะมีแค่นี้นะ นี่คืออะไรอ่ะ อ๋อ กล่องทะลุออกมา นึกว่าอะไร Easter egg Easter egg อีกแล้ว อืม เอาไปทำอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวเราไปซื้อมะเขือเทศ เอ้ย มะเขือเทศ potato ต้องซื้อสี่ชิ้น แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้เราซื้อไปแล้วไม่ใช่หรอ ซื้อไปด้วยก็ได้ ซื้อไปด้วยก็ได้ โอเค แล้วก็กลับไปทำสต็อกพรุ่งนี้ มา ได้เวลาเริ่มทำอาหารกันละ ขั้นแรกเราก็จะเอาเนื้อมาย่าง เนื้อทั้งหมดสองชิ้น นะ ย่างเนื้อก่อน ย่างพริกทีหลัง จะได้ไม่ลง ไม่งั้นเนี่ยมันเยอะเกิน มันจะย่างไม่ทัน อันนี้ก็ไว้ค่อยจุดไฟ เดี๋ยวเราหั่นอันนี้ก่อน โปเตโต อันนี้ปิดเข้าไปด้วยเกะกะ สี่ชิ้น เออ สาม และสี่ และหั่น หั่น แล้วก็หั่น หั่นกันยาวไป ผมชอบหั่นอย่างเดียว ชึบ และชึบ โอเค แล้วก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปเลย อีกสองชิ้น อืม กระโดดขึ้นโต๊ะแม่ง เอากระโดดไม่ได้ ฮึบ วางดีๆสิ เออ อีกชิ้นหนึ่ง เออ สุดยอด Sunflower Oil เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว เอามาแล้วก็ใส่เข้าไป กันนี้ ชึบ ย่าง จุดไฟ รอ รอกันต่อไป กลับด้านเรียง กลับด้านเรียงเอ่ย อ่า กลับด้านก่อน ไม่งั้นจะไหม้ อันนี้ก็รอปิดเลย ชึบ สี่ชิ้น เรียบร้อย ส่วนนี้ก็รอเอาออก ล้างจานรอเลย ทันอยู่ ฮึบ เอาออกไหม เอาออก เออ แล้วก็พริก พริกแดง พริกแดงสอง พริกเขียวอีกสอง อ่า อย่างนี้ แล้วก็เอาจาน จานมา จัดจานก่อน เอ่อ มันฝรั่ง เฟรนช์ฟราย โอเค แล้วก็รอพริกสุก อันนี้น่าจะสุกกว่า เฮ้ย อันนี้สุกก่อน โอเค จัดเลยอย่างนี้ อันนี้สุกตามมา แล้วก็พริกเขียวสองอัน ปึ๊บ อันนี้ ชึบ เป็นไง ช่ำชองเปล่า แล้วก็ปรุงด้วย สามกรัม อันนี้อีกสามกรัม แล้วก็เก็บ เก็บครับ เปิดตู้เย็น เก็บเข้าไปเลย ส่วนอันนี้เนี่ย เก็บในที่ก็ได้ ไม่งั้นมันจะหลงนะ แล้วก็จานอีก ฮึบ ไก่ อ่า อย่างนี้ แล้วก็อันนี้ ใส่ลงไป แล้วก็อันนี้ด้วย แล้วก็เฟรนช์ฟราย โอเค ปรุง ซอส แล้วก็มี chili pepper เรียบร้อยไปอีกหนึ่ง เก็บก่อน แล้วก็มีเอ่อเฟรนช์ฟรายสองจานใช่ไหม ฮึบ หนึ่ง แล้วก็อีกอันนึง อ่ะเอาจาน ลืม แบบนี้ละกัน ใส่ลงไป หนึ่ง และอีกหนึ่ง อ่า เรียบร้อย ไปนอนกันดีกว่า back to home เลย แล้วก็นอนครับผมขึ้นเตียง เวลสี่ อันนี้เวลหก สุดยอด สองพันห้า บวกลบสี่ ก็โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม เกมเกมนี้นะครับผมคือเคแบบเอ่อ Restaurant Simulator เกมนี้ก็ part นี้ก็ขอต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามาต่อกันใน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ ชอบกดไลค์นะครับผม แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยจะดีมาก